นี่มีปะไอ้สัตว์
สุดยอด STR สุดยอด STR หน่อยเว้ย STR ปาดสวยปาดสวย STR ปาดสวย
ไปไหนต้นมึงไปไหนต้น
เฮ้ยถอยถอยถอยตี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  จอดดิกูจะลง
เอาละครับจังหวะนี้เริ่มกันแล้วระหว่างซันเกกับ STR ใช่หรอ
เสียงดังหน่อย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 สเคพี่บาโดนลุมพี่บาโดนลุม ตายโง่ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
นำเรือโซน STR อยู่ไหน STR ที่อะไรเสียงตัด
เพื่อนยังเพื่อนยังเพื่อนยัง
เพื่อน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 
เพื่อนพี่แล้วอย่างเงียบไม่เงียบเงียบแล้วเงียบแล้ว
ชุบเพื่อนเอง
เสียงดังหน่อยตะโกนหน่อยดิตะโกนหน่อยดิ
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้เล่นเงียบเล่นเงียบแพ้เล่นเงียบกับแพ้ ไม่เหนือก็ใต้ไม่ทำปัญญาก็ไม่ทำ
เด็กน้อยเว้ยมึงยังกระจอกเว้ย
เล่นเงียบเงียบไม่ได้คุยเยอะพูดเยอะ
คุยเก่งๆอย่างนี้มีปะไอ้สัตว์
สุดยอด STR สุดยอด STR หน่อยเว้ย STR ปาดสวยปาดสวย STR ปาดสวย
ไปไหนต้นมึงไปไหนต้น
เฮ้ยถอยถอยถอยตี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  เฮ้ยกูไม่ใช่ไอ้สัตว์
พังกันไปข้างพังกันไป พังกันไปข้างไม่ใครก็ใครพังกันไปข้าง STR STR ยังยื้ออยู่
สวยสวยเปิดสวยเปิดสวย STR สวย STR สวยจัด STR สวยจัด
เอายังไงเอายังไง
สวย STR สวยจัด
ใครแตกได้หรือไม่21ทีแต้มนี้ไม่พอ21ไม่พอ
STR สวยจ้า STR สวยจ้าทำดี STR ทำดี
ZK เริ่มบางแล้วเริ่มบางไปแล้วเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยเต็มที ZK แต่ยังฝืนอยู่ยังฝืนอยู่ยังฝืนอยู่โอ้โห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 ใกล้หมดเต็มทีจะเปิดหาคิวเลยไหม STR ยังโดนอยู่เรื่อย
STR คือแล้วเปิดอาคี STR เปิดอาคีดิ
ไม่ได้ยังปิด ZK ไม่หมดยังไม่หมด หมดไม่หมดตำรวจเริ่มมาตำรวจเริ่มมา เอาดิเอาดิตรงนี้ตายกันเยอะเหลือเกินนะระหว่าง ZK กับ STR เยอะเหลือเกิน โอ้โหอนิเมะสวยๆจากทางฝั่ง STR จังหวะนี้ตำรวจก็มา SK ZK ก็ยังตื่นอยู่ทำยังไงดีเอาแล้วครับว่าตอนนี้ว่ามีแล้วก็หาคิเรียบร้อยครับตำรวจต้องถอยออกก่อนเลยครับแม่ โอ้โห แล้วยังไงดีตรงนี้เอากับ ZK มาจากไหนครับนี่ ZK ยังตื่นมา
มึงรีบปิดก่อนมึงรีบปิด
ZK
ATR มึงเล่นมีด ATR มึงเล่นมีดรีบปิดแล้ว ATR มึงเล่นมีด
เอกลักษณ์แต่
ปิดไม่ลงว่ะ ไอ้เหี้ยปิดไม่ลงว่ะ
อยู่แต่แค่มันปิดไม่ลงเท่านั้นเองไงก็ต้องห่อแล้วแหละมันปิดไม่ลงก็ต้องห่อแล้วจะไปไหมแล้วจะทำยังไง อย่างนี้ยังงงกันอยู่ตรงนี้ยังงงอยู่
โอ้โหไปหนึ่งครับโอ้โห หัวไปหนึ่งครับคุณตี
ZK ZK
โอ้โหตื่นอีกแล้วครับ
ZK มาอีกแล้วอีกระลอกระลอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ZK ระลอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ความโหดของ ZK ครับความเป็นเอกลักษณ์กันดูนะ โอ้โห สีดำฆ่าไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ฆ่าไม่ตาย
ไปปิดได้หมดไปปิด
เอาละฮะ
ไปปิดได้หมด
ชุบอยู่ชุบอยู่มึงไปเอามันมึงไปเอามันดิ
แล้ว
ไอ้ควายไม่มีควายเลยเหี้ยโคตรกากไอ้ควาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละครับตอนนี้
มาเอากูมาเหี้ยหัวทอง
แล้วล่ะ เอาละครับ21ต้องตีตื้นกลับมาแล้วนะต้องตีตื้นกลับมาแล้วนะและหมดแล้วครับสำหรับ ZK เหลือแค่2คน3คนนะ และอนิเมะกันเองยังเหลือเพื่อนนะยังเหลืออยู่นะ
มึงจะห่วงเล่นกันทำไมมึงห่อดิ
ตอนนี้ฮะเอาแล้วฮะตอนนี้กำลังสร้างฮะและยิงตำรวจล่วงหอเลยทางฝั่ง STR ถือว่ายังแม่นอยู่นะยังแม่นอยู่นะพยายามที่จะกันเพื่อนนะตรงนี้ทาง ZK ก็พยายามจะช่วยเพื่อนอยู่ยังมีคนอยู่บนรถเนี่ยแล้วพยายามวิ่งออกนอกวงวิ่งออกนอกวงเหลือแค่ SR เอาแต่ข้างในหนา3คนมาจากไหนเนี่ยข้างใน3คนมาจากไหนมายังไง
ไอ้เหี้ยของจริงไหวสัตว์
กูเล่นกัน
จริงจัดไอ้เหี้ย
ZK มันไม่ยอมจริงๆนะ
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
อุ้มจริงๆนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ZK แม่งของจริงว่ะ ไอ้สัตว์ของจริงว่ะ
แล้วแบบ STR เพราะว่ามันตื่นอย่างเดียวเลยมันไปแอบชุบกันตอนไหนก็ไม่รู้
หมอมันวิ่งชุบมันในฮาคิเลยอะ
มาแล้ว
หมอวิ่งชุบฮาคิได้เหรอ
ไม่เขาเข้ามากันหมดแล้วครับ
ทำไมอ่ะทำไมได้อ่ะ
ผมก็งงใครมีใครยิงอ๋อเขายิงเขามีคนยิงฮอตำรวจไง มีคนยิงฮอตำรวจนะมีคนยิงฮอตำรวจนะจังหวะนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยนะ ตำรวจมาไล่ชุบแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงออกไปนอกวงมึงโง่แต่ว่าไอ้ควยแม่งไม่ฟังเหี้ยเลยไอ้สัตว์ยาอ่อนเหี้ย มึงเป็นควยอะไรมึงอะไรอ่ะมึงก็ติดกระตักกระตักกระตักเหี้ยอะไรมึงก็ติดกระตักกระตักเหี้ยอะไรไอ้ควยไอ้ยาอ่อนควยอาคีฟีเฉยอาคีฟีเฉยไอ้น้อง ไอ้น้องไม่รู้เหี้ยอะไรเลยสัตว์พูดไปเรื่อยแพร่มไปเรื่อยคนก็ต่อไอ้เหี้ย
อยู่นะ
ก็ต่อไอ้ดาวก็ต่อไอ้เหี้ย
โอ้โห
อาคีฟีเหี้ยอาคีฟีกระจอกจัด
เก๋ก็ตื่นอีกแล้วฮะ
มือใจเหี้ยอะไรวะน้อง21อ่ะน้อง21เว้ยสกอร์21มึงตามกูอีก19เคสอะไปอุ้มไม่19เคสน้อง
โอ้
ยไอ้19เคสมึงตามไม่ทันเว้ย
เอาละฮะ
คนกระจอกคนกระจอกไอ้เหี้ยฮาคีฟรีคุยแต่หนึ่งฟรีเหี้ยร้องดิร้องดิเหี้ยร้องดิร้องดิเชี่ยเชี่ยจิบหายกูเปิดไอ้ขี้คุยเหี้ยติด
โอเคครับผมแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคฮะดังอุ้มไปแบบป่าปลายต่อทาง STR นะ
ตัดคอสัตว์
ทาง ZK ก็พยายามที่จะไปต้องช่วยเพื่อนต่อฮะจังหวะนี้
มึงมาให้กูตบเส้นเสียงดิเหี้ยเสียง
แต่โดนยิงควายยังโคตรกากยิงโง่
ใต้ตัวมียาวเปล่าเหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยว
ตบเส้นเสียงว่ะกูไม่เคยเจอ
เฮ้ยไม่เห็นห้ามไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่ตายไปเนี่ย
บ้าไงพี่
นี่ไง
นี่คนนี้ตอนอะไรครับพี่ลาย
มึงอะปัญญาอ่อนดิเหี้ยเสียงยังเด็กแต่เสือกอยากบัฟไอ้ควยเดี๋ยวกูตบเส้นเสียงแหบเลยเหี้ย
โอ้ โอ้
สกอร์ตามกูอยู่ตั้ง19เคสไอ้เหี้ยควยทุเรศ
โอ้ผมรัก
ไอ้เหี้ยเด็กน้อยฟอร์ม RF ไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไรฟอร์ม RF วะ
มันก็เด็กน้อยทุกตัวแล้ว
RF คืออะไรวะ RF คืออะไรวะ
ไม่รู้
ตอนนี้
มีไฟต่อหรือเปล่าฮะ
แต่ตอนนี้ ZK โดนบัญชีดำขั้น3อยู่นะ
ก็คืออะไรครับ
ก็คือตลอดใช้มาตรการสูงสุดครับ
ยังไงฮะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยตลอโซนคิงเนี่ยบุกไปกระทืบตลอที่สน.มา
โหไม่หรอ
ใช่ครับ
เหี้ย ดูเหมือนดูเลเบลเนี่ยครับมันดุเดือดมันดุเดือดเป็ดปันกันแล้วจังหวะนี้ที่เลเบลเหมือนจะมีไฟต่อระหว่าง ZK กับ STR แล้วพุ่งกันมาที่ รันเวย์แล้วตำรวจก็ตามมาด้วยว่าทาง STR น่าจะเล่นพุ่งแถวเลเบลเพื่อที่จะไปกับตำรวจยังไงอ่ะทาง ZK อ่ะ
เรเบลเอาแล้วเรเบลเอาแล้วดูนะดูนะดูนะเรเบลเอาแล้ว
ไม่ลงนะยังไม่ลงเราก็ยังต้องลอยอยู่นะฮะถ้ายังไม่ลง รอเขาลงก่อนนะผมมีการเคลื่อนไฟนะฮะ ผลและทางZK เหมือน STR หรือ ZK นะขับออกกันแล้วฮะเริ่มขับออกไปทางรันเวย์แล้ว เวลา STR แล้วจังหวะนี้มันอยู่เลเบลมันตัวเนเนปานมันตัวเนเนปาน ใส่กันย้ำโอ้โหเอาแล้วตรงนี้ตำรวจก็พยายามให้ทาง STR นะยังพุ่งอยู่นะยังมีลากอยู่นะฮะเป็นรถทางสีแดง เอาไฟมากมาหยิบของเติมของทั้งแก๊งแล้วตรงนี้
แต่โซนคิงแม่งของจริงว่ะ
พยายามรวมอยู่ฮะตะเคพยายามรวมอยู่ฮะ รวมกรุ๊ปนะ มาตรการสูงสุดนะฮะตำรวจใช้มาตรการสูงสุดกับทางZKนะ เดี๋ยวZKห่อเปฮะ ก็ยังชุบมาได้ฮะเอาแล้วแต่ทางZKเคลื่อนแล้ว คุยแล้วทิมเลยฮะโชว์ไปหน่อยว่าไม่กลัวฮะโชว์ไปแล้วว่าไม่กลัวZKลงแล้ว STR ไปแล้วลุยเลยฮะตรงนี้ เดี๋ยวไปต่อฮะไปต่ออย่าไปยอมนะ ความมันนี้
ตะเคชุบเพื่อนนี้ตะเคชุบเพื่อนนี้ตะเคชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้แยกมาแยก
ไม่มีใครยอมใครเสียงใครเงียบทีมนั้นแพ้
ควยไหลควยไหลควยไหล
เอาแค่
ควยไหลควยไหลเฮียตะเกียโคตรกา ควยไหลเกกาจัดตะเกกาจัดควยอันนี้ไม่ไหวแล้วต่อควยไอ้ควยเล่นแก๊งหมาดำควยที่แพ้ที่หมายแก๊งควยเลยวะเฮียสูตรดำมโนจัดควยควายเฮีย ควยมโนจัดไอ้เฮียแก๊งควยเลยแต่อย่างเดียวควย
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
แก๊งควยแต่อย่างเดียวไอ้เหี้ย แต่เป็นอย่างเดียวทำควยเลยไม่เป็นเลยเหี้ย
ต้องชุบตามไปอย่างต้องชุบอะแต่ห้ามเงียบเด็ดขาดต้องคอยสั่งแผนแล้วไม่งั้นนะไม่งั้นจะโดนต่อเนื่อง เสียงอย่าหายอย่าหายสเตเสียงอย่าหาย
ชิวๆ
ตาย
หรือเปล่าไอ้เหี้ยไหวหรือเปล่าควยตะกอนน้ำอยู่เกินตะกอนน้ำอยู่เกินครึ่งไอ้เหี้ย
เอาละมันตีตื้นกลับมาได้ครับสกอร์เป็นเพียงแค่ตัวเลขมันตีตื้นได้นะจังหวะนี้ต้องให้กำลังใจเป็นกันและกันนะ
มันโคตรอ่อนเลยไม่มีเฮียเลยเลยแกเนี้ยมีแต่ปากแพ้2-0ละโคตรอ่อน
โอ้โหโอ้โห
แพ้ก็แพ้มา2-0แล้วควยจะแอคเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหโอ้โห
ควยไอ้เหี้ยแก๊งควยแพ้ไม่เป็นไอ้เหี้ย ควยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นคนเก่งอย่างเงี้ย
เยอะจัดไอ้เหี้ยควยไอ้เหี้ย เอาแต่แก๊งกากๆก็มาแก๊งแตกไอ้เหี้ยเอาแก๊งแตกมารวมกันอะควยไอ้เหี้ย
หน่อยเสียงจะหมดแล้ว เสียงจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอาแต่แก๊งกากาแก๊งขี้แพ้มารวมอะคุยไอ้เหี้ยมึงแอคเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
มึงอะไรสัตว์มึงนี่มึงไปไหนแก๊งกระจอกมึงไปไหนมึงไปไหนทำอะไรตาย
โดนกูเนี่ยโดนกูมึงเห็นป่ะโดนกูเนี่ยมึงเห็นป่ะโดนกูเนี่ยโดนกูเนี่ย
ทำเหี้ยอะไร ดูกูเอาโลกดีโลกไอ้สัตว์โลก
มึงเปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีดดิมึงเปลี่ยนมีด
ชนะยังอ่ะชนะยังอ่ะควายไปนะกูยังควายเหี้ย
หมด หมดไม่หมดฮะหมดไม่หมด
เหี้ยปลอมไอ้สัตว์
หมดไม่หมดจังหวะนี้หมดไม่หมด
ใส่เสียงใส่เสียง
เค
ควายแพ้ไปกูเหี้ยโคตรกากควายควายเหี้ยจอโฉงควายอะเข้าป่าไม่มึงไงควาย
ไอ้ควายกูชื่อหยองมึงจำไว้มึงจำไว้โง่มึงจำไว้
เสียงไปไหนแล้วน้อง
ไปไหนอะ
โอ้โหมันคนเหล็กปะน่ะ
ควายอะไรเหี้ย
ไอ้เสียงไอ้เสียง
เสียงไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอพอ
รอแล้ว
ห่อไม่ได้มันห่อไม่ได้ตำรวจอยู่เต็มเลยมึงคุณเอาดิ
ลั่นลั่นมึงเอาลั่นลั่นไปดิ
พร้อมลั่นนะพร้อมลั่น NTR พร้อมลั่น เป็น NTR ชนะฝ่าย
มึงปล้นมึงเอาดิมึงเอากับตำรวจดิ
ครับผม
ยังไม่อุ้มเลย
ศพนี้มีอาการไม่ออกศพนี้มีการนะพี่ศพนี้มีอาการใครไม่มีอาการบ้างฮัลโหล
ยิงไหมยิงไหม
ไหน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 มาตบไหนมา
ตำรวจ1-0โคตรนะ
เออมึงดูดิมึงเห็นเซ็ตอยู่ตรงด้านหลังปะ นี่ยังเป็น10อ่ะ
น้องปรีมึงไอ้ควายปี
ควายจำไว้กูชื่อหยองมึงจำไว้นะมึงจำไว้นะกูชื่อหยองเหี้ย ที่ไหนอย่าเจอกูที่ไหนอย่าเจอกู ที่ไหนอย่าเจอกู ที่ไหนอย่าเจอกู
สวยหยองเอาไปหยอง
เหี้ยจอก
เอาดิหยอกเอาดิน้อง
ควายขออนุญาตเหยียบควายเหี้ยดำมโนเหี้ย
จริงจริงพี่จริง
โอ้ย
โซนยิงว่าโซนควายเหี้ย
โอ้โห
ควายโอ้ควายโอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แก๊งเด็กโง่ไอ้เหี้ยควาย
ไอ้เหี้ยหัวสาลายเหรอ
เป็นคิงคองหรือเปล่าเด็ก
วาย
พี่จะเสีย
พี่คิงจริงจอยพี่คิงจริงจอยอ่ะเคยจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย
สารเลี้ยงโซดีควาย
ไอ้จอกไอ้เหี้ยจนน้องกูดีมึงไอ้เหี้ย
เว้ยบอกเขาเล่นบอกคนอื่นบอกอื่นเขาเล่นน่าเกลียดที่ยังไม่ดูตัวเองเลย
จริงไอ้เหี้ยแก๊งเลื้อนไอ้เหี้ยแก๊งขยะแก๊ง
ควายแก๊งคุยเลยแท้ทุกวันนี้เหี้ยปัญญาอ่อน คุยกูอยู่ของกูเฉยเหี้ยทำทรงแซะคุยปัญญาอ่อนเหี้ย
โกงกันหรือเปล่าพวกมึง
แต่นิสัยของใครวะคุยเอามาใหม่เนี่ยคุย
แต่ละองค์ไอ้เหี้ย
ทุกวัน
เรื่อย
คุยกูอยู่เฉยของกูเฉยไม่เคยพูดคุยเลยทำทรงแซะนะมึงไอ้ควาย
โอ้โห
รออะไรเนี่ยไม่ได้
แป๊ดเลยหมด
มึงจะแขนกูเป็นแก่เลยไง
ไอ้เหี้ยฟังไอ้สุดสวยคนไหนอะสุดสวยคนไหนอยากเจอกูนะกูชื่อหยองอะโหล
ปนเสร็จหรือยังปนเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
มันตบหัวมันคืนนี้พี่ลี่มันตบหัวมันคืนนี้
เฮลีไหนเฮลีไหนเฮลีไหน
ไอ้เหี้ยต้นอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยต้นไหนไอ้เหี้ยต้นไหน
ต้นยาอะไรไส้กรอกกันยาอย่ามัวแต่บ๊อบไอ้สัตว์
มึงมาเซ็ตของมึงบอกเอทีอาร์มาเซ็ตของที่ตู้ก่อน
รถเป็นไรอะต้นตัวกากจัดไอ้น้อง
โอ้ควยโอ้ควยงอมบัตรนะไปแต่เกโอ้ควยงอมจริงงอมจริงงอมจริง
ตำรวจก็ปล้นน่ะดูดิ ตำรวจก็ปล้นน่ะ
อันไหนพี่อันไหน
ลุงดูดิ
ไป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 
ขวาเลขอะไรขวาเลขอะไร
โดนปล้นอยู่น่ะ ดูดิมันจบทุกคนเลยตำรวจน่ะดูดิ
ของเหลือของเหลือ ของเหลือ
คิดเต็ม ตลอดคิดเต็ม
เปิดแจ๊ทุกวันไม่รู้แจ๊ทำไมมึงแจ๊ทำไมวะ มึงแจ๊ทำไมกันวะมึงบ้าปะ
เนี่ยเซโน่เนี่ย
ไอ้มึงเป็นอะไรอ่ะ
มันลูกมาพี่มันในพวกเนี้ยเนี่ย
ป่วยเขาเล่นกันปกติ มึงแจ๊ทุกวันไอ้เหี้ยมึง
รายงานร้านแพ้กูควย
ใครเนี่ย
หมูขายเท่าไหร่อะลุง
200 ล้านครับ
อุ้ยลุงขายสร้างบ้านไหมเนี่ย
ใช่กูจะไปสร้างบ้านพ่อแม่จะได้สบาย
โอ้โหลุงแล้วลุงขาย488ป่ะ
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ลุงจะขายเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
ลุงประมูลมา55ป่ะ
เอาเสนอที่กูอยากขายอ่ะอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องถามหรอกว่ากูจะ ประมูลมาเท่าไหร่อ่ะ
ลุงอยากขายเท่าไหร่
มึงก็ต้องเสนอมาสิ่งที่กูแบบว่าน่าสนใจที่จะปล่อยมึงไปอ่ะ
80M
80M หรอเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน
ได้
โอเค
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ไปเป็นโนนึงแต่มันไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย
จบ
กูเป็นโนหนึ่งเหมือนมันแล้วกูต้องแซกคนอื่นทุกวันแน่ไอ้เหี้ยกูยอมไม่ที่สองนี่แหละ
หรอกไอ้เหี้ยควยปลายแถวควย
ควยกินปูหลุดหมดปากแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอกมัน
โนหนึ่งโนหนึ่งเหี้ย
หัว
โนหนึ่งเหี้ยแซกคนอื่นทุกวันไอ้เหี้ยมึงบ้าไอ้สัตว์ชีวิตมึงว่างเนาะ
ผมเลขอะไร
แม่งแก่
เร็วเร็วเร็วแม่งมันจะกลับโรงพยาบาลแล้วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเอารถ
ตัวมีอยู่ตัวมีดี
มึงจะทำอะไรกูมึงจะแทงต่อหน้าตำรวจหรือไงมึงลงมาแทงดี
ดีไหมโอเคได้ ขึ้นนะไม่ห่วง ห่วงลงเนี่ย ลุงมั่นใจได้ว่าลุงจะเจาะคอลงได้
เออกูขั้นเทพกูเซียนอาม่า3นะเว้ย
เอาขอรอบใต้สะพานได้ไหมล่ะ
จัดให้เลย
ได้ไหม โอเค เพลงประกอบจัดมา ตะดำดำตะดำดำตะดำดำตะดำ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 ตาตาตา ตาตาตาสะพานนี้เลยโชว์ไป ไอ้หนูลูกฟ้า พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังสะพานแรกผ่านไปป้ายเขียว โอเค สะพานนี้ โชว์ไปไอ้หนู นี่ไง
แล้วตายคู่ได้ไงวะเหี้ย กูจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย มันพูดให้กูแบบว่า
นี่ตายอยู่นี่ทีซี ทีซี
ฮะไม่มีอะไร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  ซ่อมก่อนนะซ่อมก่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังไม่ฟังไปได้
แม่งไม่รักเข็มขัดมันตกด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
อ้าวต้องรัดต้องรัด
กูนี่คือเทพเจ้าการหักคอของอาม่า3เลยนะ แต่กูต้องใช้พวงมาลัยของมันเท่านั้นเว้ยกูถึงจะเก่ง
ไม่บอกกันแต่แรกอะจะไม่ให้ขับ
มารถครับ
เอาไปหมดเลยไหมครับลุง
หมดเลยครับ
รถประมูลลุงอ่ะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ลุงต้องไปหากุญแจรถทดแทนมาคืนผมให้ครบทุกคันนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกแกงให้
รอเลยมึงเป็นตำรวจอ่ะไอ้เหี้ยนี่กูให้เช็ค log เลยเนี่ยว่ากูไม่ได้ขายยา
R32 อยากได้ทะเบียนอะไรครับ
มืด
ก็ GTR 32ไงครับ GTR 032 เหมือนเดิม
032เดี๋ยวแป๊บนึงนะทะเบียนนี้ไม่เหมือนมีคนใช้เป็น
ก็น่าจะเป็นอันนั้นแหละกุญแจอยู่อ่ะอันนั้นแหละ นึงนะเดี๋ยวนะ JK 888เฉยเลย แล้วกล่องจูนนี้ต้องจูนใหม่ไหมครับ
จูนใหม่ครับเดี๋ยวให้กล่องจูนด้วยครับ
ได้เตรียมให้ผมไปพร้อมเลย เปลี่ยนผ้าก่อน ไปเล่นที่ SD มากับ รถของเราแม่งคนละชั้นเลยอะไอ้เหี้ย ของเขาแม่งเลี้ยวทีแบบว่า กะระยะรถไม่ถูกเลยอะ